อันนี้เป็นฟาร์มเป็ดฟาร์มเป็ดน้องคุณลุงนะคะ เราจะ เดี๋ยวเห็นไหมฟาร์มเป็ดตรงโน้นเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมที่ดิน 14 ไร่นะคะ ของลุง 14 ไร่ 2 งาน 56 วาไหมคะ ถูกต้องเนาะค่ะ นี่คุณลุงมารับ
เนี่ยเดี๋ยว
ด้วยรถสปอร์ตสุดหรู
มา ทางครบทางครบเดี๋ยวก็ทำได้แหละ
เนี่ยโอ้
ก่อนถามเมื่อกี้โสมมาพุทธอย่างนี้ไง
ค่ะ
ครับแต่ทางดีมากเลยนะครับ
จ้า
เนี่ยชาวบ้านถามขอ
ใช่
นี่ชาวตำรวจ
ค่ะอ๋อเขาตโนดโอเคเราตรงมาปุ๊บเราก็เลี้ยวขวาเราลงอ่ะถูกแล้วเลี้ยวขวา
นี่สิ่งนี้สิ่งทำนาจะออมไปดูมันไม่ใช่
จ้า ค่ะ
ไอ้ที่ผมโทร
เนาะลุง
โทรว่างั้นโทรหานะ
ครับ วันนั้นเข้ามาหาลุงแล้วครับแต่ว่าเข้ามามันติดตรงเนี้ยครับไม่ได้
ฝนตก ตอนแต่ว่าตอนนั้นเรามาทางบ้านจานนะลุง
บางจาก
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็จะเป็น นาของคุณลุงนะครับ
ใช่แล้ว อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
ถูกมากเลย
นี่เดี๋ยวเราจะไปชมทุ่งนาพร้อมพันนะคะ สวัสดีลูกค้าคนไทยแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวแบบจะพาทุกคนไปชมที่ดินคุณลุงกัน ใครน่าจะเป็นเจ้าของแปลงนี้นะคะ โอ้
อากาศดีมากนะครับ
วัน <laughs> ใช่
เหมาะทำโคกหลวงโคกหนองคลองนานะครับ
ใช่ใช่อันนี้โอ้บรรยากาศดีสุดๆเลย นี่นะไปชมกันเลย
นี่ไปตาม
ป้าก็อยู่ในนาเหรอคะป้าก็อยู่ในนาเนี่ย ลุงโอ้ วันนี้คุณลุงแบบมาด้วยรถสปอร์ต สุดหรูนะคะ แล้วเรานี่ไงเป็นรถลุงแต่นี้เขาไม่ได้ใช้รถไอ้นั่นเนี่ยอะไรนะรถอะไรตุ๊กตุ๊กอ่ะ
นั่นแหละ
เนี่ยลุงมีไหมรถตุ๊กตุ๊ก เนี่ย เออ เนี่ยที่ดินล้อมรอบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของลุงได้ขุดบ่อไว้ไหมคะ
อ่ะ
ของลุงได้ขุดบ่อไว้ไหม
พุทธบัตร
ไม่มีเนาะไม่ได้ขุดเนาะโอเค จ้ะ นี่เราก็ไปเลยค่ะทุกคนแบบนี้
โอ้มันไม่เอา
จ้า โอ้ที่ลุงแบบบรรยากาศดี ถนนก็กว้างด้วย เข้ามาแบบสะดวกอ่ะ นี่นะคะนี่คุณป้าก็ อันนี้ป้าเนี่ยลุงใช่ไหมอ๋อ ไปคนละแปลง ไป โอ้บรรยากาศดีจริง ถนนก็ใหญ่
แค่ไหน
ไหนคะอ๋อโอเคตรงนี้พี่นัทจำไว้ตรงต้นอะไรเนี่ย
เขต อันนี้เขตนะครับ
ไป
ต้นยูคาเนาะ
เลย
เดี๋ยวเราจำไว้ก่อน ตรงนี้นะคะ คือเขตของที่ดินคุณลุงนะคะ
เขตนะครับที่ดินนะครับหน้ากว้างมากนะครับ
อืม
ตรงนี้
จ้ะ ลุงอันนี้คือหน้ากว้างของที่เหรอคะโอ้สวยจังเลย นี่นะคะ หน้ากว้างที่ดินของคุณลุงสวยมาก โอ้โห อันนี้เลยจากนู่นเลย
นี่ ตรงนี้คือแปลงที่ดินนะครับ
เดี๋ยวมาถ่ายดู เนี่ยจากที่มีคนอยู่อะตรงนั้นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะแบบถ่ายหมุนตัวก่อนโอเค แล้วก็มาแบบถึงนี่เลย ติดถนนแบบกว้างๆเลยอะ ใช่ ติดถนนกว้างๆเลย
นี่คือด้านหน้าที่ดินนะครับติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับผม
ใช่ค่ะ โอ้โฮอันนี้ ไหนจ๊ะที่ดินของลุงถึงตรงนี้เลย
แค่นี้นะ
ต้นไม้นี้ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคะลุง
อันนี้คือเขตด้านหน้าที่ดินนะครับ
แล้วข้างหลังล่ะลุง เดี๋ยวเราต้องไปชมข้างหลังกันเนาะ ขอบคุณค่ะคุณลุงค่ะ
อนุญาตนะ
แบบลงก่อน อึ๊บ โอ๊ย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบ สุดเขตของคุณลุงแล้ว
นี่ก็คุยกันเรื่องไหน
หน้ากว้างประมาณนี้ โอ้โฮ จ้ะคุณลุงแล้วเราได้ทำนาไหมคะตอนนี้
แต่ทำทุกปีนะ
ได้ทำทุกปีเลย
ทำ เพราะว่าสมัยนี้ที่วานเนาะ
จ้ะเอาหว่านเอาใช่ไหมคะ
แล้วเจ็ดนี่ก็ วาน
จ้ะ เดี๋ยวลุงพาไปดูข้างหลังเบิ่งค่ะ จะได้รู้มันถึงไหน
ไปนู่น
ไกลไหมนะลุง
ไกลไปนู่นโบแดง
แน่ โอ้โฮ ไปก็ไปนะคะ
มีน้ำอยู่
ไปก็ต้องไป มีน้ำเลยคะ
นะ
ไปได้ไหม อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูแนวเขตที่ดินของคุณลุงกันนะคะ เมื่อกี้เรารู้แนวเขตด้านกว้างของที่แล้วเนาะ
อันนี้คือคันนาของคุณลุง
เดี๋ยวเราจะไป ความลึกแล้วกัน
คันนาของคุณลุงนะครับ
กว้างมาก คือที่ดินของคุณลุงสวยมากติดถนนนะคะ เส้นบ้านหนองประดู่ตำบลสำโรง แล้วก็ไม่ไกลไม่ไกลนะคะ ทุกคน และที่สำคัญก็คือมี ถนน ติดถนนสาธารณะที่ดินมีโฉนดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวเขตของที่ดินคุณลุงนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเนาะ ตอนนี้แหม่มก็จะบุกป่าฝ่าดงไปนะคะ ทุกคน บุกป่าฝ่าดงไป อึบ ลุงบอกว่าตอนเนี้ย เขากำลังแบบหว่านกล้า ช่วงนี้เป็นหว่านกล้าเนาะ เราไปดูที่กัน โอ้โห แนวเขต นี่นะคะ ที่ของลุงกว้างมาก 14 ไร่นี่ โอ้โห สวยจังเลย <chuckles> ป้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายคุณป้าก่อน จ้า โอ้โห ไกลเลยอ่ะ ป้าบอกว่าเดินยาวสักหน่อย โอ้ไกลมากเลยทุกคน ก็คือ 14 ไร่อะเนาะ แต่ว่าแปลงนี้หน้ากว้างจริง แปลงนี้ขายถูกนะ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะนะคะ อึบอ่อย ก็จะประมาณนี้ นะคะหน้าตัวเองก่อน <laughs> มีส่วนร่วมกับที่ดินนิดนึงปะโอเค เป็นไงบ้างคะ คุณลุงแล้วแนวเขตมันอยู่ตรงไหนอะจ๊ะ
นี่ลูกแม่เดี๋ยวเขต
อ๋อนู่นนั่นเหรอคะ
นู่นน่ะ ต่อก็แดงๆนู่นน่ะ
โอ้
เนี่ยไปตะนอกไปนู่น
ไหนอะ
เขตไปนู่น
โอ้โห
นู่นแหละที่แดงๆกูน่ะก็ไผ่ไปนู่นแหละตะนอกไปนู่น
ค่ะค่ะ แดงๆกอไผ่ตรงนู่นเลยเนาะ
อันนี้ก็แนวอาค
จ้ะ
แนวของเองเนี่ยนายนี่
ณาดิน แนวของ
แนวของเราเลย
มันโป๊กเจไปนี่ของเองหมดเลยครับนี่
ค่ะ งามนะ อ๋อ แต่ว่าลุงยังไม่ได้ถึงช่วงไถนะคะตอนนี้ยังไม่ถาง
ยัง เนี่ยกำลังเริ่มไถกันเนี่ยยังไม่ไถกันเลย
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้ไถ ตอนนี้กำลังจะเริ่มไถแล้วเนาะ จ้ะ
ยังไม่ไถเนี่ย
เออ เดี๋ยวว่าไถแล้ว นี่ก็จะเป็นแบบนี้ที่นาของคุณลุง
มาทางนี้เดินมานี่เดิน
จ้ะ ค่ะ ค่ะ นี่ที่ดินคุณลุงสวยจัง
ที่ดินคุณลุงกว้างกว้างมากเลยครับพื้นที่
กว้าง อืม ใช่ กว้างกว้างติดถนนใหญ่
การเกษตร
เอ๊ย ติดถนนแบบ ถนนก็กว้างด้วยนะไม่ใช่ถนนแคบ
มีออกตามขามที่ต่อได้งอมเลย
จ้ะ อ๋อ ลุงบอกว่าสามารถออกขามทะเลสอได้ด้วยเนาะ อืม
เดี๋ยวเขาคงทำทางเข้ามาครับเพราะว่าเข้ามาผมเข้ามาทางใหญ่มากเลย
นั่นดีเขากำลังทำ
ทางใหญ่ที่ <laughs>
เดี๋ยวสอทอก็ประสานกัน
จ้ะ อ๋อ
อ่า
อ๋อ อันนี้เป็นแบบรอบๆที่ดินนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นไม้ก็เยอะเหมือนกัน
นั่นตามหมูเลยนะ
มีฟาร์มหมูด้วยเหรอ
มันก็มีตามหรอกมีตาม
ป้า เนี่ย ป้าบอกมีฟาร์มหมูด้วย แล้วก็มีฟาร์มเป็ดด้วยเนาะป้าเนาะ
ตามเป็ดตามหมู
โอ้ จ้า ก็จะมีข้างเคียงก็เป็นฟาร์มหมูฟาร์มเป็ดนะคะ ก็จะเป็นแบบโซนเกษตรนะคะ โซนเกษตร
นี่อย่างนี้เขาก็ออกมาอยู่แล้วเขาเลี้ยงควายเลี้ยงวัว
เนี่ย
นั่นดิ
ป้าแล้วเขาใช้ไฟกันไหนอะจ๊ะมี
เขาใช้แผงโซล่า
โซล่าโอ้เขาใช้โซล่าเนาะ ถ้าลูกค้าแบบจะมาอยู่แบบโคกหนองนาอย่างเงี้ยลูกค้าก็ใช้โซลาร์เซลล์ได้เลย แล้วก็ขุดน้ำเองเนาะป้าเนาะ ขุดน้ำเองเนี่ยป้าบอก ใช
ถ้าจะใช้การเกษตรต้องขุดโบกไว้เดี๋ยวน้ำก็มาเข้าไม่ต้อง
่ ขุดบ่อ เออน้ำไหลน้ำฝนใช่ไหมคะ
น้ำฝนแต่ว่าเข้ามาทางนู้นไง
ค่ะ
ถ้าตกมาก็น้ำก็จะไหลมานี่
น้ำอะไรคะจากที่ไหนนะคะป้า
จากหนองสวง
หนองสวง
หนองกระโดดไหลมานี่หมด
จ้ะ
ยามน้ำมากน่ะไหลมาหมดเลยเองจะเจ็บกักน้ำได้นะ
อ๋อ ค่ะ แล้วเก็บกักน้ำไว้เลยเนาะ จ้ะ อืมป้าทำไหวเหรอเนี่ยตั้ง14ไร่นี่นะ
ก็ไหวไหวไหม ทำไหว
<laughs> เราทำไหวเนี่ย
ก็จ้างเขาเนาะ
จ้างเขาดาเนาะ ป้าบอกก็จ้างเขาดา เพราะว่า14ไร่ก็ไม่ใช่น้อยเด้
<laughs>
เนาะ
นู่นเนี่ยไปนู่นน่ะถึงป่านู่นเนี่ยนาง้น่ะ
โอ ค่ะ จ้ะป้ามีอีกไหมหรือว่ามีตรงนี้ที่เดียว
ก็มีทั้งบุญแต่ว่ายังไม่ขายไง
อ๋อยังไม่ขายยังขายทั้งนี้ก่อนเนาะ
นี่จ้าไอ้จ้าไปนั่นได้ไหมนาง
จ๋า
เพราะว่าทางมันจะลงมันแบบผ่านนี่ดิ
เหรอ
ทางไอ้นั่นน่ะบายพาสน่ะ
มอเตอร์เวย์อะไรเขาเรียกอะไรนะท่าน วงแหวนนี่
ถนนบายพาส
อ๋อถนนบายพาส
วงแหวนมันไปนู่นแล้วบน
เอาวงแหวนไปทางนู้นแล้ว
ทีนี้มันมาตรงโรงเรียนน่ะตอนแรกมันจะตรงโรงเรียนเพราะว่ามันลบมาที่มันจะตรงมานี่
จ้า นะคะ
หลานน่ะมันจับมันว่า
เออจ้ะ
ทางบายพาสผ่านมาเงี้ย
ค่ะอ๋อจะมีเส้นบายพาสก็ตรงนี้เป็นที่นานะคะทุกคน14ไร่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาชมวิวก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปอันนี้ก็ถ่ายก็คือตรงหน้ากว้างก็ตรงต้นใกล้ๆยูคาใช่ไหมคะ
ใช่
เนาะแล้วก็หน้ากว้างก็มาจนถึงนู่นเลยต้นไม้นู่น
นู่นตอนนางลงนั่นเลย
อ่าจ้ะหน้ากว้างก็เป็น100 เมตรแล้วมั้งเกินละ
ไม่ร้อยกว่าสินาง
100กว่าใช่ค่ะ
ม 200 นะวันนั้นน่ะ
100กว่าหน้ากว้างเยอะมาก
นู่นเด็ถึงปากยูคาอีกนู่นน่ะ
เนี่ย
นั่นดิ
จ้ะ หน้ากว้างที่ดิน100กว่าเมตรเลยนะคะ แล้วก็ลึกด้วยนะคะแล้วก็แบบทำเลสวย เนาะ ลุงพาไปชมตรงนู้นเหงื่อไหลไคลย้อยกันเลยทีเดียว <laughs> <chuckles> กว้างหลาย
ถ่ายถนนถ่ายถนนให้เขาดูเพื่อได้นะ
อ๋อ จ้ะ จ้ะเดี๋ยวไปถ่ายถนนกันดีกว่าจ้ะอ้าวป้าบอกว่าไปถ่ายถนนนะเดี๋ยวขึ้นไปถนนใหม่ก่อน
<chuckles>
โอเค อันนี้ก็คือแบบว่าจะเป็นของบ้าน14ไร่2งาน56วาใช่ไหมคะโอเค ถูกต้องนะคะของคุณป้า14ไร่2งาน56ตารางวาเดี๋ยวเราขึ้นทางนี้ก็ได้ใช่ไหมคะป้าอ้อแต่ว่าเองต้องไปทางนู่น
อ๋อต้องไปทางนู้นเนี่ย
เพราะว่า ใช่เพราะว่าทางนู่นเป็น หนากว้างจะถึงตรงนั้นเลยเนาะ
อ๋อ
ป้าอันนี้เขาเรียกต้นอะไรคะนี่
ต้นอันนี้รัสเซียค่ะ
รัสเซีย ต้นรัสเซียเหรอคะป้านี่นี่อะนะต้นอะไรโอ้โฮป้าเอามาปลูกหรือมันขึ้นเอง
นั่นเอง อันนี้ปลูกที่นี่มันรากมันมางอกมาเนี่ย
ค่ะอ๋อคุณป้าปลูกเองเนี่ย
ปลูก
เพื่อความสวยงามเนาะโอ้งามเลยมีเยอะเลย
<chuckles>
ไม่เคยเห็นนะเนี่ยปกติแถวบ้านของแหม่มก็อยู่กำปังนะ
โอ้ยนางอยู่กระปังเนี่ย
สะเดาใช่จ้ะต้นสะเดาเนี่ยเยอะ <laughs> ไม่มีหรอกต้นรัสซงรัสเซียนี่นะ
นี่เดี๋ยว
แต่บ้านมีแต่
รัสเซียปลูกยูคากัน
นี่อ๋อแล้วเราเอาไปทำอะไรอะป้า
อันนี้ก็ไว้เป็น ถ้าใหญ่ก็ตัดฟืนทำทานอะไรพวกนี้นะ
อ๋อทำฟืนเนาะใช่ๆ แถวบ้านมันก็ทำฟืนเหมือนกัน
นั่นเด็ก
เผาถ่านเองอะ
กระเป๋าทาน
เนาะอืม โอเคเราเดินมาทางนี้เนาะ
อันนี้เด็ก
อะทุกคนแล้วก็เดินไป อันนี้ป้าไถไปเนี่ย
อันนี้ของเขาเด่นนะ
อ๋อของเขาไม่ใช่ของเราเนาะ
นี่ของเองแค่นี้
อ๋อจ้ะ ของเราแค่ตรงนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูถนนอีกรอบนึง จะพาไปดูถนนอีกรอบนึงนะคะ ว่าถนนกว้างแค่ไหน แต่ว่าโอ้โหเป็นแบบ หน้ากว้างติดที่นี่100 กว่าเมตรเลยล่ะ ดูจากสายตาก็รู้นะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็น
แนวเขตแค่นี้นะ
จ้า อันนี้จะเป็นแนวสิ้นสุดของที่ดินของคุณลุงกับคุณป้านะคะ ก็ต้นนี้เลยสังเกตง่ายๆ ต้นรัสเซียนะว่าเนาะ ป้าบอกว่าต้นรัสเซียตรงนี้แล้วเราก็ไปนู่นเลย นู่นเลยนะไกลมากนะคะ ก็คือยาวไปถึงนู้นเลยก็ติดตรงนี้สวยๆ ถนนนี่ก็เขาก็โอเคไม่แฉะ แต่ว่าตรงนั้นเขาอาจจะเอาไอ้นี้ไปใส่หน่อยนะป้าเนาะ
เดี๋ยวเขามาใส่นะ
เนาะ จ้ะ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็ออกไปทางไหนได้คะป้า
ไป
ป้าบอกไปทางไหนได้
ออกไปบันดุงขามทะเลโสได้นะ
โอ้ ไปขามทะเลสอได้ด้วยเนาะทางนู่นเนาะ
ไปได้
จ้ะ
ไปที่นี่ก็ไปโน่นไทยก็ได้ไปขามทะเลโสก็ได้
ค่ะ อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าบ้านหนองประดู่ใช่ไหมป้า
หนองประดู
หนองประดู่เนาะ โรงเรียนประดู่อยู่ตรงไหนคะป้า
บ้านทางไปริมบึงเนี่ย
เอ็งเลยมานิดนึงเนาะ จ้ะ อ๋อ เดี๋ยวเองไปทางนู่นดีกว่าปะ นี่ก็เดี๋ยวพาเดินชมที่ดินก่อนนะคะ อันนี้คุณป้าเขาปลูกต้นรัสเซียเอาไว้ แล้วก็มีต้นยูคา อันนี้ป้าก็ปลูกไว้เป็นแนวเลยใช่ไหมคะเนี่ย
นั่นเลย ปลูกไว้เป็น
เป็นแนวเนาะเออเป็นแนว
แต่พอเข้ามาแจกก็เลยเอามาปลูกนี่นะ
จ้ะอ๋อป้าปลูกกี่ปีแล้วนี่มันโตขนาดนี้10 กว่าไหม
ไม่ถึงนางไม่ถึงดอก2-3 ปีเลย
ไม่ถึง 5 2-3 ปีมันก็โตขนาดนี้เลยเนี่ย
นั่นเลย
<laughs> อันนี้หนูไม่เคยปลูก <laughs> ไม่รู้เลย อ๋อ นี่เนาะ
นี่
2-3 ปีก็โตขนาดนี้แล้วเนี่ย อันนี้เป็นต้นยูคาลิปตัสเนาะ
อันนี้มันก็เรียกต้นกระดาษซูเปอร์เอนะนาง
อ่ะ อ้าวอ๋อที่เขาเอาไปทำกระดาษเหรอคะ อา
ไม่ใช่ยูคายูคา
เอานี้
ยูคาก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เขาเรียกกระดาษต้นกระดาษซูเปอร์เอ
โอ๊ย <laughs> อ๋อเพิ่งมีความรู้ อันนี้คุณป้าบอกว่าเขาเรียกว่าต้นกระดาษซูเปอร์เอ <laughs> หมายถึงว่าต้นนี้เขาเอาไปทำกระดาษซูเปอร์เอใช่ไหมคะ
อันเด ใช่
อ๋อ ต้นยูคาอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าอันนี้ป้าบอกว่าต้นนี้เขาเรียก
แต่ว่าเขาก็เรียกยูคานั่นแหละ
จ้ะ
บาทนอก
ค่ะ อ๋อตอนนี้คือต้นกระดาษซูเปอร์เอ
มันเหมือนกันเหมือนกันนะ
<laughs> โอเคอันนี้เราก็พา มาดูตรงนี้ละ อ๋อลมเย็นสบายเลยชิลเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะพา เย็นสบายเลย อืม นี่นะคะทุกคน หน้ากว้าง ถึงต้นยูคาตรงนู้นเลย โน่น
คาต้น
จ้ะโอ้นู่นนะ
นู้นเลย
นู่นเลยนะคะถึงต้นยูคาต้นนู้นเลยไกลมากใช่ไหมป้าถูกแล้วเนาะ
ขนาดลูกนี่แหละ ต้นนู้น ใช่ใช่ต้นชุดน่ะ
จ้ะ
เหลือไปอีกหน่อย
ต้นนู้นเดี๋ยวพี่นายเป็นไร หนามตำเหรอ ฮะ
ไป ยิงตรงไปเลย
อ่าฮะ
เดี๋ยวเรา
โอเค
จะไป
จ้ะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปแล้ว แล้วก็อ๋อเดี๋ยวนะถ้าเราไปก็650 เมตรใช่ไหม
ใช่ครับ
จากฟาร์มเป็ดใช่ไหมคะ
ประมาณ600
650 เมตรเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ โอ้โฮ หอบเลยอะลุงเดินนี่เดี๋ยว หอบเลยอะ
อยู่ที่นี่เอง
หอบเลยดิ
เล่น
เดี๋ยวก่อน
อยู่ต้องห้องเอหลายตากแดดก็
เออหนูก็